สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มาดูโจทย์การส่งออกข้าวนะครับซึ่งอาจจะทำให้ไทยเสียเปรียบการแข่งขันเป็นข้อมูลจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับ โจทย์ตัวแรกก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนะครับให้ดูข้อมูลชุดนี้นะครับช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่าเงินบาทยังอยู่ที่ประมาณสามสิบหกบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ผ่านมาไม่ถึงสามเดือนเต็มนะครับแข็งค่าลงมาอยู่ที่สามสิบสามบาทแล้วนะครับและมันมีผลต่อราคาข้าวไทยประมาณห้าสิบเหรียญสหรัฐต่อตัน เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศผู้ส่งออกข้าวรายอื่นนะครับไทยแข่งด้านราคาได้ยากมากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับช่วงที่ผ่านมาอินโดนีเซียมีการเปิดประมูลซื้อข้าวประมาณ สามแสนห้าหมื่น ตัน ปรากฏว่าไทยขายข้าวไม่ได้เลยแม้แต่ตันเดียวนะครับเพราะว่าแพ้ทั้งเวียดนามเมียนมาแล้วก็ปากีสถานที่ราคาข้าวเขาถูกกว่า ผลกระทบระยะสั้นตัวที่สองก็คือน้ำท่วมครับน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในบ้านเราทางภาคเหนือและภาคอีสานแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับเพราะว่าผลผลิตส่วนใหญ่ถูกส่งออกไปแล้วและปีนี้ราคาข้าวก็ดีคนก็ปลูกมากขึ้น แต่การที่ฝนตกน้ำมากคนปลูกข้าวเยอะมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าคู่แข่งส่งออกหรือแม้แต่ประเทศที่เคยซื้อข้าวมากๆแล้วหันมาปลูกเองต่างก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากขึ้นเช่นกันนะครับนี่คือโจทย์ระยะต่อไปที่ต้องจับตามอง และอีกปัจจัยสำคัญก็คืออินเดียครับ อดีตแชมป์ส่งออกข้าวของโลกยี่สิบสองล้านกว่าตันต่อปี ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ปีที่แล้วนะครับอินเดียเคยห้ามส่งออกข้าวทุกสายพันธุ์ยกเว้นสายพันธุ์บาสมาติเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงทางอาหารภายในประเทศจากปัญหาภัยแล้งและราคาอาหารเฟ้อ แต่ล่าสุดพวกเขาส่งสัญญาณนะครับพร้อมจะกลับมาส่งออกข้าวอีกครั้งหนึ่ง นี่คือยักษ์ใหญ่ที่จะสะเทือนวงการข้าวไทยและอีกหลายชาติทีเดียวนะครับ แต่คุยบนข้อเท็จจริงนะครับที่ผ่านมาข้าวหรือว่าสินค้าเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่ทำกำไรได้ไม่มากนักนะครับถ้าอยากจะได้เงินเยอะๆก็ต้องผลิตเยอะๆแล้วก็ส่งออกเยอะๆดังนั้นแนวทางของกระทรวงพาณิชย์หลังจากนี้ครับจะตั้งเป้าเน้นพัฒนาข้าวที่คุณภาพมากกว่าปริมาณเพื่อให้ข้าวหนึ่งหน่วยขายได้ราคาดีขึ้นครับ
ประเทศผู้ซื้อเนี่ยอย่างเช่นอินโดนีเซียเนี่ยเรายกตัวอย่างเลยนะครับ ประมูล ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เลย นะครับไม่ได้ ไม่ได้เลยสักตัน ในขณะที่เวียดนามพม่าปากีสถานเนี่ยได้หมด นะครับแล้วก็จะมีการประมูลอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยอีกประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ตันเนี่ยอันนี้ก็ดูว่าเราก็คงจะเหนื่อย นะครับเพราะว่าราคาตอนนี้เนี่ย เราต้องเรียนว่าเราผิดกับประเทศคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างเยอะ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญต่อตันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยแข่งยาก
อีกหน่อยสินค้าประเทศไทยสินค้าเกษตรทางกระทรวงพาณิชย์ การเจรจาการค้าต่างๆก็จะทำให้เป็นสินค้าพรีเมียม เราต้องทำให้เกษตรกรแข็งแรงสินค้าเกษตรต้องพรีเมียมนะครับซึ่งเราไม่ได้ค้าขายเอาปริมาณเราค้าขายคุณภาพนะครับนึ่งถึงจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีแล้วก็มีความใส่ใจในอาชีพแล้วก็ไม่ทิ้งอาชีพเกษตรกรลูกหลานก็สามารถมีที่ดินก็ไม่ได้ ก็สามารถพัฒนาต่อคุณพ่อคุณแม่ได้ครับนี่คือนโยบายในส่วนนี้นะครับ
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำว่ารัฐบาลตั้งเป้ายกระดับข้าวเป็นสินค้าพรีเมียมภายใต้แนวคิดคิดถึงข้าวคิดถึงประเทศไทย เน้นการส่งออกเชิงมูลค่ามากกว่าปริมาณเพิ่มราคาข้าวให้กับเกษตรกรไทย ขณะที่ข้อมูลกรมการค้าต่างประเทศบอกว่าปีนี้ไทยส่งออกข้าวไปแล้ว เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านตันนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนและคาดว่าจะส่งออกได้สูงถึง เก้า ล้านตันจากเป้าหมายเดิมที่ แปดจุดสอง ล้านตัน ขณะที่กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดงาน Thai Rice Networking Forum สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด Local Rice Global Food ข้าวไทยสู่อาหารโลก ซึ่งเชิญนักธุรกิจคู่ค้าผู้แทนการค้าผู้นำเข้าผู้ส่งออกรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและการค้าข้าวจากทั่วโลกมาร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์การผลิตการค้าทิศทางและแนวโน้มตลาดรวมถึงเปิดการเจรจาธุรกิจการค้าเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับ ถือเป็นการจัดงานข้าวระดับนานาชาติของไทยครั้งแรกนะครับเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการผลิตข้าวคุณภาพและเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสมดุลท่ามกลางวิกฤตความมั่นคงด้านอาหารโลกรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ค้าข้าวจากทั่วโลกนะครับต่อนโยบายการพัฒนาข้าวไทยและซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยในเวทีโลก งาน Thai Rice Networking Forum สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายน ที่โรงแรม เซ็นทราแกรนด์ แอท เซ็นทรัลเวิลด์ และสามารถรับชมข้อมูลภายในงานนะครับผ่านทาง Facebook กรมการค้าต่างประเทศครับ